เตรียมตัวออกเดินทางได้ ตาวดาวดาว ตาวดาวดาว เฮ้ย คลิปนี้ไม่ได้ออกเดินทางไว้เฮ้ย แต่คลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ วันแห่งความรัก ที่แท้ทรูเลยนะคะ ความที่ดิฉันก็เป็นสาวโสดท่านหนึ่ง ซึ่งอยากจะแจกความรักที่มีล้นใจ เพราะว่าไม่มีแฟนให้แจกความรักให้กอดให้หอมให้ของขวัญ ดิฉันก็จะ แจกหัวใจของดิฉันนะคะนี่ กับหัวหัวใจกับหัวนี่ แจกหัวใจของดิฉันให้กับทุกๆคนที่ฉันอยากจะให้นะคะ คลิปนี้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ การให้หัวใจนะคะ ให้หัวใจกับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักแต่เราอยากให้นะคะ หน่อยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน แบบเดือนนี้มันจะเป็นแบบ เดือนแห่งความรักอะไรอย่างนี้ เราควรที่จะมีความรักให้กับ ทุกๆคนไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชาย Lady boy Lady girl หรืออะไรก็ตามแต่เราควรจะมีให้ความมีความรักให้กันในทุกๆวันและในทุกๆเพศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจดวงน้อยดวงนี้ จะได้ให้ใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ตาตาดาดาตาดาดา ตาดาดาตาดาดาตาดาดา ตาดา Happy Valentine Day มีความสุขในวันแห่งความรักนะจ๊ะยายจ๋ากิ๊กกิ้วขนาดนวลอองตองเดี๋ยววะ เอาไว้พรให้ FC หน่อยเร็ว
ขอให้มีแต่ ความ รักใครชอบใครก็ขอให้สมปรารถนานะ
อ่ะโชว์ดิอ่ะโชว์ดิอ่ะ
รักกับนม
นุ่มได้อีกมอมี่
ชื่อนั้น
บอก
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะเจริญในหน้าที่การงานเฮงๆรวยๆสมปรารถนาทุกอย่าง
วาเลนไทน์ปีนี้นะคะ เราจะมีความรักให้กันนะคะ รักใครก็ได้แต่อย่าลืมรักคนในครอบครัวเด้อ ตาดาดาตาดาดาตาดาดา Happy Valentine Day ค่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ดูสิเนี่ย บอกรักด้วยเห็นไหม
ได้ love you นะคะ
หัวใจดวงนี้ให้เธอคนเดียว
อ่ะเธอ
ดูดิ
ตอบสนองเธอเหมือนกันใจดวงนี้มอบไปเธอคนเดีย
โอ้
ว
ขอบคุณครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ มีอะไรมาให้ <laughs> มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ พี่งง Blast
Hello, what's that?
for you.
Oh, thank you so much. Thank you, thank you.
<laughs> Happy Valentine's Day.
Oh, it's Valentine's Day, right?
Yes.
Yeah, happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day.
<laughs> ค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ บอกรักด้วย <laughs> มีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ
รู้ว่าเอาผู้ชายมาให้ป้า
ไม่มาบอกรัก วันแห่งความรัก รักนะคะ พี่เที่ยง ไปไหนเนี่ย เอาหัวใจมาให้
เอาหัวใจมาให้
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นี่ อามองอยากได้หัวใจ มาเอาหัวใจ พี่ฝนมาเอาหัวใจ
อยากได้ความรักกับฝน
เอาหัวใจมาให้ เอาหัวใจมาให้
สวยสวย
เอาหัวใจมาให้
โอ้ยตายแล้ ว
Happy Valentine Day จ้าดาดาจ้าดา Happy Valentine's Day จ้าดาดาจ้าดาดาจ้าดาดา จ้าดาดา อย่าเกี่ยงได้ไหมเอาความรักมาให้เนี่ย
จ้าขอบคุณครับ
Happy Valentine Day
จ้า
พี่ชัย Happy Valentine Day มีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ จาดาดาจาดาดาจุ๊บ มีหัวใจมาให้ Happy Valentine Day ค่ะ นี่ มีความสุขในวันแห่งความรัก Happy Valentine Day ค่ะ นี่มีนี่ด้วย คุณป้ามีหัวใจมาให้ สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความรักที่สมบูรณ์แบบ Happy Valentine Day มาบอก Happy Valentine Day
เอาอะไร มีคนฝากมาให้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ ให้หนูเหรอ ขอบคุณค่ะ มีดอกไม้ด้วย หนูไม่มีดอกไม้ หนูมีแต่หัวใจได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ มีผู้ชายให้ดอกไม้ต่อหน้าแม่ ตาดาดาตาดาดาตาดาดา ตาดาดา ตาดาดาตาดาดา มีหัวใจมาให้ มีหัวใจมาให้ โปรดรับไว้ด้วยนะคะ เห็นไหมเนี่ย
อ่านไม่ออกเหรอ
<laughs> นี่ไง รักนะ รักนะคะ
ครับผม
ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ ของผู้ชายท่านหนึ่งเสื้อสีแดง เป็นผู้ชายที่มีความรักเมียมาก
แบ็คพิงไง
ทำให้ฉันนั้นเห็นว่า ลีลาในการเซอร์ไพรส์ของเขานั้น เหม็นความรักมาก คลิปนี้ฉันบอกเลยว่าเหม็นความรักมาก
โอแบ็คพิง
ไปดู ดูลีลาของเขานะครับท่าน และดูผู้เป็นเมีย
ผู้ชายให้ผู้ชายให้มา
ซึ่งไม่รู้อะไรบ้างเลย แม่ ยัง
อุ้ย
ยัง
ใครทำมาเนี่ย
ยัง ยังอีก
เหรอ
ยังไม่รู้อีกนะ ผู้ชายท่านนั้นก็เดินเข้าไปข้างหลังนะ
ลูกค้าอิงกับเทศกาลด้วยเหรอ
เอีย เอีย
เหม็นกี้ควัน อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ของปลอมเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ของปลอมเปล่า
อะไรอ่ะ
ว้าย จะใส่ได้ไหมน่ะ ไม่
เหม็นสาบความรัก
ได้ นิดนึงเกือบอ้วนแล้วอะ เกือบอะไรนะ อุ้ยนึกว่าจะได้สักดอก อะไรหน่อย
เหม็น
หน่อยเป็นอะไร
เหม็นมาก เหม็นความรัก
ไม่ เอาจริง ขโมยเงินที่ร้านไม่ว่า
คิดไปวันละ300
น่ะ แล้วเก็บกว่าจะได้นี่นะ
เหม็นมาก
อุ้ยพี่
เก็บข้ามปี
มันก็แพงอยู่เด้วงนี้
เก็บข้ามปี
หน่อย
รักแหละดูออก โอ้โห โอ้ย
ว้า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอียอย่าเหม็นอ่ะ เหม็นมาก คลิปนี้ฉันบอกเลยว่า
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้ว
ดุดันไม่เกรงใจใคร แสดงความรักออกมากันยิ่งใหญ่ ไม่เกรงใจคนถ่ายคลิปเลยแม้แต่นิดเดียว คนโสดอย่างฉัน ก็ตายไปเลยสิคะ สถานีต่อไป
ค่ะพี่หน่อยขอให้พี่หน่อยเจอความรักดีๆ
มาฆบูชา อาสาหบูชา
ขอบคุณค่ะ
และ
ขอบคุณค่ะ
สงกรานต์บูชา
ขอบคุณ ของขวัญวันวาเลนไทน์
ขนาดเราไม่ใส่
อันนี้หนูให้เจ้
ไม่พูดถึงขนาดเราไม่ใส่รสดีก็ยังกินได้นะ
ไม่ไม่หนูไม่ไหวไม่ทำอะไรเลย
ก็ยังกินได้นะ
ตอนนี้แบบคลีนแบบ
ไม่ใช่มันก็ยังกินได้ไงพูดถึง
อันนี้ ไม่มีไม่ใช่หัวใจแต่ว่าไอไง
อันนี้ให้เจ้เหรอ อุ้ยเจ้อยากได้อยู่
ไอไงก็เลยห่วงใยสุขภาพ
โอเค
อันนี้พิเศษกว่าคนอื่น
เจ๊อยากได้เจ๊อยากได้
ต้องรักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่าแข่งกันไอ
กินเลยค่ะ ชื่นใจค่ะชื่นใจกับลูกอม เฮ้ยอาจจะซื้ออยู่ลืม
แจ๊ ปิดคลิปให้หน่อย วันนี้วันวาเลนไทน์ ฝากช่องให้หน่อย
ยังไง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Sirinat channel หน่อย ฝาก FC
ฝาก FC ของศิริรัตน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะศิรินัทจ้า บ้าบอ
ทุกคนค่ะ คลิปวาเลนไทน์คลิปวาเลนไทน์แห่งความรักที่เรียกรอยยิ้มให้กับสิริในวันนี้ก็ อ่ะเบาๆ soft ๆใกล้ๆพื้นที่ทำงานนะ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Sirinat channel ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเผื่อถ้ามีคลิปใหม่คลิปดีๆ คลิปไร้สาระทุกคนก็จะได้ดูไง โอเคป่ะสำหรับวันนี้ Sirinat channel ในคลิปบอกรักคนแปลกหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย